ง่วนเลย เงินเนี่ยมองหน้าดิอ่าจับ ฝักล่ะฝัก ฝักมองหน้าหน่อยดิอ่า จับ รจนาอ้าว ตัวนั้นไปไหนแล้วอ่ะ หมดแล้วดีอ่ะโน่นนอนอยู่นู่น สามสี่นี่รจนา สีดำนี่ ไอ้ขาว นางกวัก นางเงิน ทองทองไม่ค่อยเข้ากับใครกะ ไอ้ทองไอ้โชคไปไหน ไอ้โชคมาอยู่ อันนี้อันนี้หมดแล้วดี ทำเป็นหน้าแจ๋วแจ๊ะหมดแล้วดีไอ้เดินมาหมดแล้วดี หมดแล้วดีถ่ายรูปหน่อย รจนาสวยก็เขาเลยนะ มีแต่คนพระชอบชอบไอ้ขาวเดี๋ยวบอกหลวงพี่เอาไปสิ หลวงพี่บอกว่าที่วัดดังหมดเขาชอบตัวเนี้ยตัวเนี้ยวิ่งไปใส่บาตร เป็นขบวนหมด ไอ้โชคก็ไปมองหน้าขายหิวมั้งอะ หน้าเอาแล้วกินเป็นยา นางเงินไปไหนนางเงิน โชค โชค ไอ้โชคเพิ่งมาโชคมองกล้องมาดิ เมียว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  โชคเมียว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  นี่ฝัก ขาว รจนาอ้าว ตัวนั้นไปไหนแล้วอ่ะ หมดแล้วดีอ่ะนู่นนอนอยู่นู่น สามสี่นี่รจนา สีดำนี่ ไอ้ขาว นางกวัก นางเงิน ทองทองไม่ค่อยเข้ากับใครก็ อันนี้มลดี ทำเป็นหน้าแจ๋วเชียมลดีเออเดินมาหาแล้วมลดี นางทองนี่ห่วงบ้านเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ยนางทองตัวเนี้ยห่วงบ้าน ไม่ให้ใครขึ้นเลยนางทองอ่ะ นางทอง ห่วงอ่ะ รจนา ข้าวเอาหญ้าหญ้านวดแมวให้กินแก้แก้เป็นยากินกันง่วนเลย นี่นางเงิน นางเงินคายนางทอง เงินถ่ายรูปหน่อยเด้เงินกินยาง่วนเลย เงินเนี่ยมองหน้าดิอ่าจับ ฝักล่ะฝัก ฝักมองหน้าหน่อยดิอ่าจ้า รจนามองหน้าหน่อยอ่าจับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ไอ้ขาวกูล่ะไอ้ขาวมองหน้าหน่อยดิกินจังเลยขาว <laughs>